จ๊ะเอ๋ อ้าวง่วงนอน ง่วงนอนก็นอน นอนต่อเร็วๆ นอนเลย นอนเลยนอนเลย นอน แม่มีมาออซอ นอนนอนนอน นอนเถอะ นอน โอ้โห มานอนหมุนเท้าพ่อเหรอ หมุนเท้าพ่อเหรอ มาออซอเหรอ รอบนี้มาหมุนเท้าพ่อนอน แล้วพ่อจะได้เดินไปไหนไหมเนี่ยนะนอนนอน ดูสิ เอานอนนอนนอนโอ้โห เท้าพ่อเป็นหมอนเลยเหรอ เอาเท้าพ่อเป็นหมอนเลย ที่นอนก็มีนะครับมีหมอนให้มีตุ๊กตา มีผ้าห่มให้ไม่ไปนอน ชอบมานอนตรงนี้ นอนนอนนอน ไม่คุยเสียงดังแล้วอ่ะนอน นอน เดี๋ยวท่านผู้ชมจะ ว่าเอานะ เดี๋ยวเขาจะว่ามาถ่ายเท้าให้ท่านผู้ชมดูนะ โยชิ นอนนอน ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม นอน นอนสิแม่มาเหรอ แม่มาเหรอนอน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  ป๊าป๊าถ่ายวิดีโออยู่นี่นอนนอนนอน นอนเร็วนอนเร็ว นอนไปเลย หลับเลยหลับตาเลยลูก นอนนอน นอน ไม่เอาไม่หมุนเท้าพ่อนะท่านผู้ชมจะว่าเอา นอนเถอะนอนไป มันจะน่าเกลียด เดี๋ยวจะว่า มันไม่ดีเออนอนไปเลยไม่ต้องหมุนเท้าพ่อหรอก หลับไปเลยหลับตาไปเลย หลับเลยหลับเลย บายบายท่านผู้ชมก่อน ไปนะครับท่านผู้ชมครับโยชิจะนอนแล้วนะครับ